ร้านนี้ไม่น่าอร่อย ทุกคนอาจจะคิดว่าบูลลี่ใช่ไหมไม่ได้บูลลี่นะ นี่ชื่อร้านเขา ร้านไม่น่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าจะเป็นยังไงรสชาติ แล้วนี่คือคอนเซปต์เขานะเนี่ย อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง และบางอย่างก็ไม่อร่อยเลย ถูกบ้างแพงบ้างยังดีกว่านั่งทำเอง โคตรเก๋อะแล้วมีเขียนไว้บอกว่าอ่านก่อนสั่งทุกครั้งด้วยนะ เดี๋ยวจะไปอ่านชื่อเมนูของเขาให้ฟังกัน เอาเฉพาะชื่อที่อ่านแล้วชอบนะ เช่น padthai ตามใจคนทำนะครับแล้วก็ padthai โบราณกุ้งตาย 100% แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิคุณจะเสียใจถ้าไม่ได้สั่ง <laughs> นี่เลยเมนูนี้เสียดายคนตายไม่ได้กิน มันคือหมูกรอบจ้า แล้วมีการเขียนไว้ด้วยนะว่าอาหารที่ไม่อยากแนะนำ เช่นสเต็กหมูไก่ filet mignon filet mignon คืออะไรวะ ไม่เคยกินเลยอะแล้วก็สลัดข้าวผัดอเมริกัน สปาเกตตี้มักกะโรนี แล้วเหตุผลที่ไม่อยากแนะนำคืออะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทำช้าไม่มีเวลาอย่าสั่ง <laughs> และเมนูที่น้องผมสั่งก็คือ padthai ตามใจคนทำนะครับ พอมาเสิร์ฟแล้วจานใหญ่มากน่ากินมากเลยอะทุกคน feel มันจะเหมือน padthai ห่อไข่อะพอแหวกเข้าไปดูข้างในก็จะเจอพวกเส้นพวกกุ้ง แล้วเขาให้กุ้งมาตัวอย่างใหญ่เลยอะทุกคนตามชื่อเลยครับผม padthai ตามใจคนทำนะครับ ตามใจคนทำจริง ๆ ดูดิมีหมูกรอบมีมะม่วงหิมพานต์ด้วย เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่านะ
padthai อร่อยชิมเลย
padthai อะเหรอ
อืม
เดี๋ยวขอกิน padthai หน่อย นี่อันนี้ padthai นะครับ รสชาติดีนะ แต่ว่า เส้นมันจะหนึบๆเนาะ
อืม
เส้นมันจะหนึบๆแฉะๆแต่รสชาติดี รสชาติอร่อยเลยอะ เนาะ
อร่อย
ร้านไม่น่าอร่อย ชื่อหลอกลวง
ที่ออกลองจริง
ส่วนผมสั่งเมนูนี้มาครับ ข้าวคลุกกะปิ ถ้าไม่สั่งแล้วจะเสียใจ กลัวเสียใจอะก็เลยสั่งมาซะหน่อย พอดูหน้าตาแล้วมันไม่เหมือนข้าวคลุกกะปิทั่วไปอะเพราะข้าวคลุกกะปิทั่วไปเขาจะใส่หมูหวานใช่ป่ะแต่อันเนี้ยใส่เป็นหมูแดงมาให้ แล้วมีกุนเชียงด้วย เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่มันจะจืดๆหน่อย ลองโรยอันนี้ป่ะ หอมอ่ะ ต้องบีบมะนาวป่ะ ไอเราก็งงอยู่นานว่าทำไมข้าวคลุกกะปิมันถึงจะจืด ก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำซอสของเขาที่เขาเตรียมมาให้นั่นเอง กินจนหมดแล้วเพิ่งสงสัยว่าน้ำซอสนี้สำหรับใส่อะไร เลยไปถามป้าเขาป้าเขาบอกว่าเอาไว้ใส่สำหรับข้าวคลุกกะปิไอเราก็โอ๊ยพระเจ้าเพราะมันอร่อยมากเลยทุกคนสุดท้ายแล้วยังไง ต้องมาใส่กับเส้น padthai เพราะมันอร่อยอะจริงๆ padthai มันอร่อยอยู่แล้วนะแต่เราอยากกินน้ำซอสนี้เพราะน้ำซอสนี้มันอร่อยมากเลยทุกคน ถ้าใครไปแล้วสั่งข้าวคลุกกะปิอย่าลืมใส่น้ำจิ้มนี้เข้าไปด้วยนะไม่งั้นมันจะจืดๆเลยอะทุกคน นอกจากอาหารแล้วเขาก็ยังมีพายขายด้วยนะครับทุกคนแล้วดูคอนเซปต์ของเขาเดี๋ยวจะอ่านแบบบิดๆเสียงหน่อยนะ ไม่ทอแลว่าอร่อย เราอยากให้คุณลองเอง <laughs> เขามีไอศครีมด้วยมาอ่านคอนเซปต์ของเขากัน ไม่ตอว่าอร่อยอยากให้ลองมีหลายรสหลายอารมณ์คนทำรสสุนทรีทุเรียนมะม่วงรสคลาสสิกมะพร้าวเผือกไม่เป็นสับปะรดข้าวโพดกาแฟ อนาคตเรายังจะมีรสชาเขียวน้อยหน่าแตงโมกล้วยหอมเมลอนเป็นต้นยกเว้นโตโยต้ามาด้า เปิดใจให้กว้างแล้วลองสั่งดู ถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับเขาเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง4โมงเย็นนะครับร้านเขามีชื่อว่าร้านไม่น่าอร่อยนะครับผมตั้งอยู่ในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย